งาน Music China นะเซี่ยงไฮ้นี่เลย เราอยู่บูธนี้เลยครับ Elixir นี่ เขาอัปเดตใหม่นะ อัปเดตแพ็คใหม่แพ็คใหม่ แปลกตานะ ตอนแรกคิดว่าของปลอม แต่ว่าไม่ใช่ นี่ เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ
ปกติใช้เบอร์อะไร
ปกติผมใช้เบอร์10นะครับ เบอร์10เบอร์10นี่ แพ็กเกจเบอร์10นี่ เปลี่ยนใหม่ดีนะ ดูวัยรุ่นขึ้นนะครับ หลังจากที่ใช้แบบ
สีม่วงคืออะไรอ่ะ
เดิม สีม่วงคือไฟฟ้า ไม่ใช่อะคูสติกกีตาร์โปร่ง <laughs> เอ้าอันนี้
ไปดูสีฟ้าสีฟ้า
ไม่ สีฟ้านี้ electric อันนั้นหน้าเบสครับ ก็ชัดเจนนะ ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเลือกแผง Elixir มานานแล้ว อันนี้ก็เลือกถูกแล้วล่ะ ผมว่า แล้วก็ดูเบอร์เอา
อยู่ตรงหน้า W1 เลย
ใช่อะ W1 เดี๋ยวเราไปดูบูธถัดไปกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวอัปเดตให้เรื่อยๆนะกับ Music China ครั้งนี้ครับ